ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่คลิปของการรีวิว กล้อง scope นะครับหรือกล้องติดปืน จากร้านคุณใหม่ ผมได้รับหน้าที่ในการรีวิวกล้องในวันนี้นะครับ คลิปนี้เนี่ยก็จะเป็น คิวของ Bushnell หกถึงยี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ เอ โอ อี จี นะครับ มิติของตัวกล้องค่อนข้างจะยาว รุ่นนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นกล้องสำหรับคนที่เน้นยิงระยะไกลค่อนข้างเหมาะสมมากนะครับ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะ ผมจะรีวิวแบบ รวดเดียวเลยนะครับ แกะกล่องมาเนี่ยนะครับ การพรีเมียมตัวเนี้ยแกะกล่องมาปุ๊บก็จะเจอกับกล้องรุ่นนี้นะครับ ซึ่งมีฝา นะครับ เป็นฝายางยืดแล้วก็มีโลโก้สวยงามแบบนี้นะครับ พอถอดออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเจอกับตัวกล้องและหน้าเลนส์ใสๆนะครับ มาดูด้านหน้ากันนะครับ ตัวนี้เป็นฟังก์ชันปรับหลา ฟังก์ชันปรับหลาตัวนี้ สามารถใช้งานนะครับ ได้ดีในเรื่องของการเพิ่มความคมชัดตามระยะของเป้าหมาย นะครับ อย่างที่บอกกล้องรุ่นนี้ หกถึงยี่สิบสี่ คูณ ห้าสิบ เนี่ย สเปคนี้นะครับ สามารถปรับซูมได้ หกถึงยี่สิบสี่ เอ่อ ยี่สิบสี่ เท่านะครับ สามารถส่องได้ระยะไกลประมาณ สองร้อยเจ็ดสิบ เมตร บวกลบไม่เกิน สามสิบ เมตรนะครับ เส้นผ่านศูนย์กลางหน้าเลนส์วัตถุตรงนี้อยู่ที่ ห้าสิบ มิลลิเมตรนะครับ มาดูตรงคอท่อบ้างนะครับ คอท่อรุ่นนี้ ยี่สิบห้า มิลลิเมตร และถัดออกมาช่วงกลางกล้องตรงนี้ กล้องทุกตัวจะต้องมีฮะ นั่นหมายความว่า ตัวนี้สำคัญครับ เป็นตัวปรับศูนย์สูงต่ำและซ้ายขวา ฟังเสียงคลิกนะฮะ เสียงคลิกชัดเจนมากนะครับ รุ่นนี้น่าใช้ แล้วก็ถัดลงมาตรงนี้ที่เห็นเนี่ย ก็จะเป็น power ring หรือที่เรียกกันว่าตัวปรับซูม นะครับ ปรับซูมเพื่อดึงภาพ ตัวนี้จะมีหน้าที่ในการ ดึงภาพเข้ามานะครับ ที่อยู่ไกลๆเนี่ยให้มาเห็นอยู่ใกล้ๆ เพิ่มความชัดเจนนะครับ ด้านหลังของตัวนี้นะครับที่เห็นเนี่ย อันนี้ก็จะเป็นวอลลุ่มสำหรับเปิดไฟสเกล นะครับ สีเขียวแดง รุ่นนี้จะให้มาสองสีนะครับ สามารถปรับความคมชัดได้สีละ ห้า ระดับ นะครับ ด้านบนเนี่ยจะเป็นฝาใส่แบตเตอรี่นะครับ ซึ่งตัวนี้เรามีแถมให้อยู่แล้วนะครับ แถมสำรองให้ไปอีกสองก้อนฟรีๆอยู่แล้วนะครับ จากทางร้าน ด้านหลังนะครับ ตรงนี้จะเป็นปรับเลนส์สายตา อันนี้ผู้ที่มีปัญหาเรื่องสายตาสั้นยาวนะครับ ของแต่ละคนเนี่ยจะไม่เหมือนกัน ก็สามารถใช้งานได้ ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะครับ ราคาต้องบอกว่าเบามากสำหรับคุณภาพที่ได้ไป เป็นงานพรีเมียมสุดๆ แล้วก็ที่จำเป็นจะต้องมีนะฮะ อีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของขา ตัวนี้ไม่เรียกว่าแถมนะครับ มันต้องมีมาให้จากโรงงาน ซึ่งร้านคุณใหม่เนี่ยจัดให้เป็นขาหนาพิเศษอยู่แล้วนะครับ สามารถเลือก ความกว้างได้นะครับ มีขนาด สิบเอ็ด มิลลิเมตร และ ยี่สิบเอ็ด มิลลิเมตรนะครับ ได้หนึ่งชุดนะครับ แจ้งความจำนงมาได้เลย แล้วก็ ออปชั่นเสริมสำหรับรุ่นนี้นะครับ จะมีอีกตัวหนึ่งก็คือท่อลดแสง ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอย่างหนา ค่อนข้างหนามากนะครับ เน้นเลย เป็นงานดีครับสำหรับต่อท่อตรงนี้ เพิ่ม ศักยภาพในการใช้งาน นะครับ ลดแสงสะท้อนเวลาเราส่องระยะไกลนะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือความเท่นะฮะ ทั้งหมดทั้งมวลนี้นะครับ แล้วก็จะมีในเรื่องของ ประแจหกเหลี่ยมนะครับ จะต้องมีมาให้สำหรับขันน็อตที่ขานี้ นะฮะ ก็จบรีวิวครับคร่าวๆก่อนนะฮะที่เหลือก็จะไปดูภาพแล้วก็เส้นเล็งเส้นสเกลต่างๆเนี่ย detail ต่างๆเนี่ยได้ในภาพนิ่งของร้านคุณใหม่นะครับในชุดภาพของกล้องรุ่นนี้ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ